สนับสนุนโดย iMobile
ผมจะเป็นคนซีเรียสกับการทำงานนะเวลาผมจะทำอะไรสักอย่างอย่างเต็มที่ ว่ามันเป็นเรื่องของความใส่ใจกับสิ่งที่เราทำอยู่ถ้าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องชอบด้วย รู้สึกรักมันด้วยไง
เทพโพงามเขามาเจอคุณหม่ำได้ไงครับ
มีคนพาผมไปฝากคือพี่เปี๊ยกปากน้ำโพคือถ้าให้ผมพูดว่าชีวิตผมพลิกผันผมก็ต้องพี่เทพ
ตอนที่รู้ว่าโอ้เทพโพงามตลกดังของประเทศไทยชวนเราไปเข้าวงเนี่ย
สั่นเหมือนกัน ผมก็สั่นเหมือนกันไปเจอหน้าเขาอะ
ฮะ
สั่นเหมือนกันเอาไงดีวะ
ครับ
เอาละ ใส่นวมแล้วไม่ต่อยมันก็โดนน็อกเด็ถือปืนแล้วออกสนามรบแล้วไม่ยิงอะมันก็ตายอะ
ไม่ยิ ฮะ
ต้องยิงต้องใส่
ครับ
บู๊เลยเอาละเป็นไงเป็นกันวะพร้อมที่จะไป ซื้อไอ้สามล้อให้เขาเช่าอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้วไงจะเอาเงินนี่แหละเงินที่อยู่ประเทศสัก10 วันนี่แหละเอาละวะมันต้องได้สักหมื่นสองหมื่นหรือว่า10
ฮะ ฮะ
วันนี้ต้องได้วันละ700-800มั้งหรอวะ
ปรากฏว่า
วันแรกได้1,000 กว่าบาทดีใจน้ำตาไหลเลยอะคิดดูเมื่อ28 ปีที่แล้วอะ
เยอะนะ
โอ้โห1,000 กว่าบาทเนี่ยมือสั่นอย่างนี้เลย
ครับ
วันที่2อีก 2,000 กว่าบาทมันเพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยอัดวิดีโอมั่งเดี๋ยวงานนอกงานอะไรมั่งทีนี้มันก็แบบรู้สึกว่าชีวิตเราจะกำลังจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว
นึกย้อนกลับไปเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขไหมครับ
มันมีความสุขผมรักพี่เทพแบบสุดๆเลยนะเพราะเป็นคนไม่เบียดเบียนใครไม่เอาเปรียบใคร
อยู่กับคณะเทพโพงามกี่ปีครับ
8-9 ปีน่ะ
8-9 ปีเนี่ยนะฮะ
ใช่ 8-9 ปีใช่ตอนนั้นนะตื่น4 โมงเย็นนอนตี 5ถึงบ้าน6 โมงนอนตี 5ทุกวัน
เล่นคาเฟ่ถ่ายวิดีโอ
ใช่เล่นคาเฟ่ ถ่ายวิดีโอแล้วถ่ายหนังบ้านผีปอบแบบแทบจะทุกวันตอนนั้นน่ะ
อ๋อเริ่มเล่นหนังแล้วล่ะ
เราเล่นหนังนะตอนนั้นแบบบ้านผีปอบไม่หนังผีหนังปอบแบบผมเลยแหละ
ครับตื่นเช้ามาก็วิ่ง
วิ่งเลยวิ่งจนศีรษะดวงแตกอะ วิ่งจนศีรษะดวงแตกบางทีวิ่งทีละ3 กองอะ
มีหลายภาค
มันมีหลายผีไง
อ๋อมีหลาย
มันมีบ้านผีปอบมันมีปอบสู้ปอบมันเยอะแยะไปหมดเลยมันหนังผีหนังตลกอ่ะ
แต่บทส่วนใหญ่คือ
ฮา
วิ่ง
วิ่งแล้วก็ นั่งพัก แล้วผีก็มานั่งซึบ เดี๋ยววิ่งต่อด้วย วิ่งต่ออีกซึ่งสมัยก่อนคือแบบ มันสนุกอ่ะ
อ่าฮะ
มันสนุก
ทำงานค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ
ตอนนั้นใช่
ครับ
แต่ก็ไปหลงระเริงการพนันด้วยนะช่วงนั้นนะ
อ๋อนะฮะ
นั่งแทงสนุกไง
ครับ
ใช่มันเป็นปี2 ปีที่แบบแย่มากเลย
ครับ
เงินเก็บมาได้ไม่รู้กี่ล้านหมดเพราะการพนัน
โอ้แล้วคุณหม่ำเคยมีช่วงชีวิตอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ ช่วงชีวิตอย่างนี้แบบมานั่งนึกย้อนหลังแล้วสงสารสงสารลูกสงสารเมียแทบจะไม่ได้เจอหน้าเมียไม่เจอลูกแต่พอ มารู้สึกตัวได้แบบ ลูกกำลังจะเข้าอนุบาลลูกเข้าช้าไปปีหนึ่งด้วยซ้ำมั้งเลยเลิกเลย รู้สึกผิดมากตั้งแต่นั้นมาก็คือ ซื้อโต๊ะสนุกไว้ในบ้าน เอาไว้เป็นที่ระลึก ก็แทงใช่
ช่วงชีวิตที่ลำบากที่สุดนี่ลำบากขนาดไหนครับ
ผมกินข้าวกับน้ำปลานะเห็นเมียบดข้าวใส่น้ำปลาแล้วก็เอาไป ป้อนลูกอ่ะ มันหดหู่ในก่อนอยู่พิเทพนะบางทีมันมีงานอาทิตย์เดียว
ครับ
ตอนมันเป็นตลกคณะเล็กๆคณะก้าวยอดไงก็เล่นอยู่กับเพื่อนๆนะ บางทีเล่นปั๊บแบ่งกันไว้คนละ300 300ก็ต้องซื้อข้าวมาตุนไว้ซื้อน้ำปลาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ค่าเช่าบ้านด้วยซื้อน้ำปลามาเก็บไว้ก่อนสัก4
ต้องเก็บค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าบ้าน ฮะ
ขวด
ครับ
มันก็ยังข้าวร้อนๆหุงข้าวมันก็ยังใส่น้ำปลาได้เหลือเยอะกว่านั้นก็ซื้อปลากระป๋อง
อืมอืม
ตุนเอาไว้
ครับ
แค่นี้แหละแล้วมีเที่ยวหนึ่งนะเมียท้อง
ครับ
กินคนท้องอยากกินสาลี่แล้วเราก็มีตังค์อยู่ไม่ถึง100สาลี่มันลูกละ20เท่าไหร่ตอนนั้นมันแพงสาลี่จีน
20 กว่าบาทใช่
มันสาลี่จีนอ่ะ
แพง
ถ้าเราซื้อ20กว่าบาทเนี่ยแล้วตังค์ที่เหลือไม่ถึง100มันจะเหลือเงินซื้อข้าวเท่าไหร่
ครับ
มันจะเหลือเงินซื้อปลากระป๋องไหมซื้อน้ำปลาไหม
ฮะ
ก็อธิบายให้เมียฟัง
ครับ
ก็ตอนนั้นก็สงสารเมียมากเลย
ฮะ
พอหันออกจากนั้นปั๊บเมียมันร้องไห้ไปตามทาง
คุณคิดว่าความลำบากนี่มีประโยชน์กับชีวิตไหมครับ
มันเป็นมหาลัยนะ ได้สอนให้เราได้รู้ว่า
อืม
วันที่เราได้ จบมหาลัยเราจะได้รู้ว่าเราควรดำเนินชีวิตยังไง
ครับ
ผมว่าความลำบากมันจะเสี่ยมสอนให้เรารู้สึกเข้มแข็ง รู้สึกไฟกับมันทุกๆเรื่อง
ช่วง iSocial เรามาพบกับเรื่องราวของคนที่ทำอะไรดีๆเพื่อสังคมกันครับ
โครงการนี้เป็นโครงการที่มีผู้สร้างหนังศิลปิน แล้วก็มีสถาปนิกก็คือ part ของพี่พี่ได้รับเพลงพระราชนิพนธ์คือเพลงโอไอเซมา แล้วก็ให้มาตีความในแบบของพี่ที่เป็นภาพออกมา ก็คือภาพที่ทำเนี่ยค่ะเป็นภาพของคนในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทำหน้าที่ต่างๆกัน แต่ว่าพอได้ฟังเพลงของพระองค์ท่านแล้วก็เกิดความสุขแบบรอยยิ้มที่จะทำงานในหน้าที่ของตนเองต่อไป แล้วก็ทำออกมาเป็นแอนิเมชันซึ่งพี่ใช้มือหมดเลยแบบว่าทำด้วยแบบกระดาษเอามาตัด แล้วก็ขยับด้วยมือคือทำจากใจแล้วก็จากมือเราจริงๆอะค่ะ พี่คิดว่าที่เกิดมามีความสุขอยู่ได้ เพราะว่าเกิดในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็คงไม่ต้องพูดกันว่าท่านทำอะไรบ้าง แต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บังคับกันไม่ได้นะ สิ่งที่พี่รู้สึกทั้งหมด พี่ก็ได้ทำออกมาในงานนี้
จุดเปลี่ยนสำคัญอย่างหนึ่งก็คือคุณเข้าสู่วงการโทรทัศน์
ครับ
เข้าไปได้ไงครับ
พี่ตาคนทัวร์มาเองเลย
ครับ
หม่ำมาด้วยกันไหม ผมไปอยู่4-5 เทปแรกนะผมลาออกเลยนะ
เพราะอะไรครับ?